ผมนายวิสิตธงชัยทอง
นางสาวต้นหนาวกันประชุมค่ะ
ดิฉันนางสาวอรพิมลอาจดีรัมย์ค่ะ
นายนภัสชัยรัตน์
นางสาวทันชนก วิบูลย์ลือค่ะ
นางสาววิริธาสุขประเสริฐค่ะ
นางสาวโชติกาแก้วบัวดีค่ะ
นายอุดมครับ โอ้ยช่วงนี้ไม่มีตังค์เลยเนี่ยปั่นบาคาร่าสมุดตูดเลยทำไมนะทำไมจะไปยืมที่ไหนได้บางที่มันมันอาจจะแบบอันตรายเราควรจะยืมแบบอ่านอกระบบหรือในระบบดีเฮ้ยที่นี่ที่ไหนอะนี่มันประกันกู้ยืมภัยอะไรวะถูกใจไว้ใจเราได้งบไม่เกินสิบสามล้านเฮ้ยยืมได้ทันทีมีสัญญาถูกกฎหมายเฮ้ยติดต่อเลยติดต่อเลยฮัลโหลครับฮัลโหลผมผมผมต้องการยืมยืมตังค์ครับอ่าผมผมต้องการกู้ยืมครับผมผมต้องการประมาณหนึ่งหมื่นบาทครับ
ได้ครับมาที่บริษัทเลยครับ
บริษัทอยู่บริเวณไหนนะครับ
อยู่ข้างหน้าคุณเลยเนี่ยครับตรงนี้เลยครับ
เดี๋ยวนะครับผมขอหาก่อนเฮ้ยเจอแล้วโว้มีเก้าอี้พร้อมเลยขอบคุณมากครับเอ่อแค่นี้นะครับเรามาเริ่มต่อสัญญากันดีกว่า
คุณจุ้ยครับคุณจะเอาเท่าไหร่ครับ
พอดีอย่างที่พูดกันที่เราคุยกันไว้เราเออผมผมต้องการประมาณสักหนึ่งหมื่นบาทครับผม
ได้ครับนี่ครับเงินของคุณแต่คุณจะต้องเซ็นสัญญาการกู้ยืมของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นหลักฐานแล้วก็นำพยานของคุณมาด้วยครับ
เรื่องนั้นเรื่องนั้นไม่มีปัญหาครับผมมีพยานแน่นอนเบิกตัวพยาน
พยานมาแล้ว
ขอบคุณมากครับคุณพยานเอ่อเริ่มทำสัญญาได้เลยไหมครับ
เราจะต้องมีดอกเบี้ยกันสักนิดหน่อยนะครับดอกเบี้ยก็จะต้องจ่ายประมาณหนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณแปดร้อยบาทนะครับของที่คุณจุ้ยยืมนะครับหนึ่งหมื่นบาทต่อเดือนนะครับซึ่งรายปีต้องจ่ายทั้งหมดเอ่ พันสองร้อยบาทนะครับ แล้วก็เรามาทำสัญญากันเลยนะครับ
ที่ว่าพันสองร้อยบาทนี่ก็คือหนึ่งหมื่นต่อปีใช่ไหมครับดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยต่อปีใช่ครับ
ต่อเดือนก็น่าจะแปดร้อย ผมขอคิดก่อนนะครับ งั้น ผมขอตกลงสัญญาครับ ขอเซ็นเอกสารด้วยนะครับ
ได้ครับเซ็นเซ็นเลยครับ
หลักการกู้ยืมเงินแบ่งออกเป็นสองกรณีนะคะ กรณีที่หนึ่ง กรณีจำนวนเงินที่กู้ยืม จำนวนเงินที่กู้ยืมกัน ไม่เกิน สองพัน บาท กฎหมายไม่ได้กำหนดให้ต้องการทำหลักฐานการยืมเงินต่อกัน เมื่อเกิดการผิดข้อตกลงหรือข้อผิดคำสัญญา ก็สามารถฟ้องร้องบังคับ คดีกันได้ตามกฎหมาย กรณีที่สอง กรณีจำนวนเงินที่กู้กัน เกิน สองพัน บาทขึ้นไป กรณีกำหนดให้การกู้ยืมเงิน จะต้องมีหลักฐาน แห่งการกู้ยืมเงิน มิเช่นนั้นจะฟ้องร้องให้บังคับคดีต่อกันไม่ได้
ดอกเบี้ยกู้ยืมเงิน กฎหมายได้กำหนดจำกัดอัตราดอกเบี้ยในการกู้ยืมเงินไว้คือ ให้คิดดอกเบี้ยได้ไม่เกินอัตราร้อยละสิบห้าต่อปี คืออัตราร้อยละหนึ่งจุดสองห้าต่อเดือน ยกเว้นกรณีเป็นสถาบันการเงินหรือธนาคาร กฎหมายให้อำนาจ เรียกดอกเบี้ยได้สูงกว่าอัตราร้อยละสิบห้าต่อปี ได้แต่ต้องเป็นไปตามประกาศข้อกำหนดของธนาคาร
กรณีกำหนดดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดมีผลคือ หนึ่ง เป็นความผิดอาญาฐานเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หรือทั้งจำทั้งจำทั้งปรับ ตามพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา พ.ศ. สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า สอง ดอกเบี้ยเงินกู้ยืมนั้นตกเป็นโมฆะทั้งหมด ฟ้องบังคับไม่ได้เลย แต่เงินต้องยังคงสมบูรณ์ สาม ดอกเบี้ยที่ผู้กู้ยืมเงินชำระไปแล้ว เรียกคืนไม่ได้ถือว่าชำระหนี้ตามอำเภอ แม้ดอกเบี้ยกู้จะยืมเงินตกเป็นโมฆะ แต่สำหรับดอกเบี้ยผิดนัด ผู้ให้กู้ยืมก็ยังคงบังคับได้
อายุความฟ้องคดีกู้ยืมเงิน การฟ้อง ร้องเรียกเงินตามสัญญากู้ยืมเงิน มีอายุความสิบปีนับแต่วันถึงกำหนดชำระกู้ยืมคืน แต่หากสัญญากู้ยืมตกลงกันกำหนดชำระเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยเป็นงวด ๆ เช่น รวมทั้งหมดห้างวด จะเป็นกรณีที่คู่สัญญาได้ตกลงชำระคืนเพื่อผ่อนทุนคืนเป็นงวด ๆ ซึ่งมีอายุความเพียงห้าปี
ต่อไปนะคะ ข้อระวังและข้อแนะนำเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินคือ หนึ่ง การลงลายมือชื่อในกระดาษเปล่า ห้ามลงลายมือชื่อในกระดาษเปล่าเด็ดขาด สอง ก่อนลงลายมือชื่อในสัญญากู้ต้องตรวจสอบจำนวนเงินที่ระบุในสัญญาให้ถูกต้องและครบถ้วนตามจำนวนเงินที่ได้รับ สาม อย่านำโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับการทำประโยชน์ในที่ดิน นสสาม ไปให้เจ้าหนี้ยึดถือไว้ประกันการกู้ยืมเงิน สี่ สัญญาต้องทำอย่างน้อยสองฉบับโดยให้ผู้กู้ยืมเงินไว้ด้วยหนึ่งฉบับ ห้า ควรมีพยานฝ่ายกู้ยืมเงินลงชื่อเป็นพยานในสัญญาด้วยอย่างน้อยหนึ่งคน หก การชำระหนี้ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วนต้องยอมรับใบเสร็จรับเงินหรือหลักฐานการรับเงิน ซึ่งมีลายเซ็นของผู้ให้กู้และและผู้ยืมด้วย เจ็ด เมื่อชำระหนี้ทั้งหมดต้องขอสัญญากู้กู้คืนจากผู้ให้กู้ยืมกู้ยืมด้วยค่ะ จบค่ะ
โอเค